แล้วผมก็จุดไฟเลย นี่ฮะ อ่า ไฟให้ร้อนเลย แต่ก็อย่าระวังนะครับอย่าให้มันไหม้สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับช่องครอบครัวเกษตรพอเพียงอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาซ่อมสายยางนะครับหรือต่อสายยาง กรณีที่สายเรามันแตกนะครับแตกแล้วก็มีน้ำ พุ่งออกมานะครับจะเป็นแผลใหญ่แผลเล็ก ทีนี้ในการซ่อมสายยางนะครับจริงๆแล้วมันก็มีหลายรูปแบบเหลือเกินฮะ เนี่ยผมมีตัวอย่างภาพให้ดูนะครับขึ้นให้ดูกรณีที่มันแตกแบบแบบแผลใหญ่ๆนะครับเราต้องตัดแต่ถ้าเป็นแผลเล็ก แผลแตกเล็กๆเนี่ยเราอาจจะติดกาวหยอดกาวร้อนอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ทนทานจริงๆก็ต่อ แบบที่ผมจะทำให้ดูในวันนี้นะครับ แบบนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับแต่ทีนี้หลักการนะครับเราต้องดูว่า อันไหนต้นสายอันไหนปลายสายนะครับ วันนี้ที่ผมจะให้ดูคือด้านนี้เป็นปลายสายนะครับ ปลายสายส่วนด้านนี้ เป็นต้นสายอันนี้นะเป็นต้นต้นน้ำปลายน้ำอ่า ทีนี้ วิธีการของผมก็คือคือบางคนก็ อาจจะลืมคิดไปนะ หลักการของผมก็คือผมจะเอาต้นสายนี่แหละต้นน้ำนะครับเสียบเข้าไปใน เข้าไปในปลายสายหรือว่าปลายน้ำนะครับ โดยการ ทำให้ตัวนี้มันร้อนขึ้นมา อันไหนที่จะเสียบเข้าไปนะครับเราต้องทำให้ร้อนอ่าผมก็ใช้วิธีการเอาไฟลนนะหรือจะใช้เทียนไฟแช็กหรืออะไรหรือแก๊สกระป๋องที่หัวหัวฟู่นะครับก็สามารถทำได้หรือไดร์เป่าผมอะไรก็ได้หมดก็แล้วแต่ทำให้เกิดความร้อนเพื่อที่จะตัวนี้นิ่มนิ่มเพื่อที่จะ นำด้านนี้เสียบเข้าไปได้ง่ายแต่วันนี้ผมเอาหลักการ ง่ายๆนะครับเทคนิคง่ายๆให้ดู ผมจะเอากาวนะครับ นี่เอากาวนี่แหละกาวทาท่ออุปกรณ์ก็เรามี มีกาวมีมีดคัตเตอร์มีไฟแช็กหรืออุปกรณ์ทำความร้อนนะครับแล้วก็มีอาจจะมีผ้าไปเช็ดเช็ดน้ำสักนิดหน่อยนะครับ หลักการของผมก็คือเนี่ยเอาเอาแปรงจุ่มเข้าไปจุ่มกาวแล้วก็ทาเข้าไปด้านในอย่างนี้ แล้วก็ทาด้านนอกด้วย นี่ครับ ปิดฝาก่อนเดี๋ยวแห้ง แล้วผมก็จุดไฟเลย นี่ฮะ อ่า ไฟให้ร้อนเลย แต่ก็อย่าระวังนะครับอย่าให้มันไหม้นะฮะ อย่าให้มันไหม้จนเสียรูปไปนะ เอาแค่มันเกิดความร้อน พอมันนิ่มแล้วก็โอเคละ อ่านี่ได้ละ ทีนี้ต่อไปนะครับผมก็ นี่ ทากาว ไอ้ ด้านปลายนะครับด้านปลายสายนะครับ เราทาด้านในนะ ส่วนด้านต้นน้ำ ต้นน้ำหรือว่าต้นสายนะเราก็ต้องทาด้านนอก พอเราได้แล้วนะ เราก็จับยัดเข้าไปเลยนะครับวิธีการง่ายๆเลย เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันยังแข็งตัวแต่ตอนนี้มันนิ่มกว่ามันมันเข้ากันง่ายเห็นไหมฮะ นี่เราก็ดันเลยจังหวะนี้เราก็ดันให้มันลึกเข้าไปได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่ก็อย่าให้มันลึกเกินไปเพราะว่าถ้าลึกเกินไปมันจะไปกด ให้ตัวนี้มันมันบีบตัวทำให้น้ำไหลยาก นี่ก็เสร็จแล้วนะ นิดเดียวง่ายนิดเดียวเลยนะ นี่วิธีการนี้ เป็นวิธีการที่ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ แต่จริงๆแล้วมันมีหลายวิธีนะ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีในบ้านอย่างเช่นว่าตัวต่อแบบนี้ไปดูครับ นี่ฮะ ถ้าท่านผู้ชมมีตัวแบบนี้อยู่นี่ตัวนี้เป็นเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็ก ขนาดหนึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับอันนี้ท่อหนึ่งนิ้วนะที่ผมทำให้ดูวันนี้นะครับ อันนี้คือต่อแบบนี้ ก็แค่เสียบ ต้นน้ำปลายน้ำเข้าไป นี่ก็เป็นข้อต่อนะครับอันนี้คือกรณีที่เรามีตัวนี้นะแต่อันเนี้ยเราต้องไปซื้อแต่ถ้าเกิดไม่มีอย่างอย่างที่ผมบอกก็คือใช้วิธีการ ต่อสายแบบที่ผมทำให้ดูนะครับ โอเคนะครับมาดูอีกทีนะว่ามันจะ รั่วน้ำไหมนะครับ เดี๋ยวจะเปิดน้ำให้ดู เทสให้ดูนะฮะ นี่ผมเพิ่งติดกาวไปเมื่อสักครู่นี่เองแต่เดี๋ยวจะเปิดน้ำแล้วก็เทสดูว่ามันจะรั่วไหม นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเปิดน้ำแล้วนะครับน้ำถือว่าแรงอยู่นะ อ่าเดี๋ยวผมจะกด อ่ากดปลายสาย นี่ฮะ นี่กดปลายสาย เห็นไหมครับว่ามันไม่มีการรั่วซึมแม้แต่นิดเดียวนะฮะ ถือว่าวิธีนี้ใช้ได้ ผลแน่นอนแล้วก็ประหยัดนะครับประหยัดด้วย นี่ฮะน้ำแรงมากแต่ไม่รั่วแล้ว และใช้งานกันอีกยาวนานนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แนะนำกัน แบบประหยัดนะประหยัดแล้วก็ รวดเร็วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ